ผู้จัดการเก๋ไก๋แจ้งสาเหตุลบคลิปคู่แน็กชาลี พร้อมลั่นความสัมพันธ์ล่าสุด กลายเป็นประเด็นที่ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับฮือฮาสำหรับคู่รักขวัญใจชาวโซเชียลอย่างพระเอกดังสุดอินดี้ แน็กชาลี และหวานใจยูทูบเบอร์สาวเก๋ไก๋สไลเดอร์ ที่ตั้งแต่เปิดตัวก็รัวโมเมนต์หวานให้พวกเราได้อิจฉากันอยู่เรื่อยๆ แต่งานนี้กลับมีประเด็นใหม่เกิดขึ้น เมื่อเหล่าชาวเน็ตและแฟนคลับเข้าไปส่องช่องทางโซเชียลของสาวเก๋ไก๋ ก็พบพิรุธเพราะว่าคลิปกับรูปคู่ของหนุ่มแน็กนั้นได้หายไปหมดแล้ว งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับก็แห่เป็นห่วงพร้อมกับสงสัยว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะหรือว่างอนกัน จนทำให้หลายคนนั้นต่างจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และล่าสุดทางด้านผู้จัดการของสาวเก๋ไก๋ก็ได้ออกมาตอบคำถามถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมกับลั่นถึงความสัมพันธ์ล่าสุดของทั้งคู่แล้วด้วย โดยได้บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร เขาแค่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว อยากลบคลิป หรือว่าอยากเปิดคลิปอะไรก็ปกติอยู่แล้ว สำหรับคำถามว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะกันไหม ผู้จัดการได้ตอบเสริมไปว่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ของน้องทั้งคู่ มันเป็นเรื่องของคนสองคน คือถ้าเป็นแฟนคลับของน้องๆจริงๆ จะรู้ว่าเขาบล็อกกันอันฟอกันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนเปิดตัวอีก เอาเป็นว่ารอฟังความจริงจากปากของเจ้าตัวกันจะดีกว่านะคะ